สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทำจุลินทรีย์นะคะ ใช้แทนสูตร สิบหก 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 สูตรเสมอนั่นเองนะคะ มีน้ำซาวข้าวอย่าทิ้งค่ะ ใช้บำรุงต้นไม้งามมาก เร่งดอกเร่งผลนะคะ บำรุงดินทำให้ดินดีนะคะ ทำยังไงวันนี้นะจะมาทำสูตรง่ายๆค่ะ ใครมีข้าวกล้อง ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวไรเบอรี่ ทำได้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เรา หุงข้าวนะคะ แม่จิ๋มก็จะรองน้ำข้าวไว้แบบนี้เก็บไว้เลยนะคะ วันนี้ก็จะได้ทั้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ข้าว ไรเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวมาทำจุลินทรีย์พร้อมกันเลย จะได้มีต้นไม้ที่เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ แล้วก็ ดินดีอีกต่างหากค่ะ มีอะไรบ้างมา มาทำพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะมีสองวิธีให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะคะ แบบเร่งด่วนนะคะ แล้วก็แบบที่แบบช้านิดนึงแต่ว่าประสิทธิภาพดีมากนะคะ คุณผู้ชมชอบวิธีไหนเลือกใช้เลือกทำได้ตามชอบเลยค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ ใส่ขวดหรือว่าใส่ภาชนะนะคะ ลงไปค่ะ หนึ่งลิตรถึงลิตรครึ่งได้เลย หรือว่าจะทำเป็นขวดเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ห้าร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตรค่ะ อ่าเรามาเริ่มจากขวดหนึ่งลิตรก่อนเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาล สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นกากน้ำตาลก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกากน้ำตาลก็ใช้เพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่ง เพราะว่าความหวานเขาจะน้อยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีพืชใช้น้อยๆนะคะ ก็ทำแค่ ห้าร้อยมิลลิลิตร คือขวดน้ำเล็กก็พอนะคะ แล้วก็เติมน้ำซาวข้าวลงไปเหลือช่องว่างไว้นะคะ เพื่อเป็นที่ระบายแก๊สนิดนึงขวดจะได้ไม่ระเบิดนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วปิดฝาค่ะ เขย่าขวดให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ วางไว้ในที่ร่มค่ะ หมักไว้ สามสิบ วันค่ะ ค่อยนำมาใช้ค่ะ จะได้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากค่ะ เหมาะสำหรับการบำรุงต้นไม้ค่ะ สิ่งที่ควรรู้สำหรับการทำจุลินทรีย์นะคะ ข้อควรระวังก็คือระวังขวดเขาจะบวมแล้วก็ระเบิดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาคลายฝาเพื่อระบายแก๊สนะคะ ช่วง เจ็ด วันแรกค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ขวดจะได้ไม่ระเบิด อ่ามาดูสูตรสองค่ะ สูตรเร่งด่วนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เร่งรีบอยากจะใช้เร็วๆนะคะ เราก็เตรียมน้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวได้หมดนะคะ หรือว่าจะเป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวสองช้อนค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับคนมีพืชน้อยๆนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เทลงไปเลยหนึ่งแก้วนะคะ ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตร ได้เลยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องมีประโยชน์มากนะคะ เขาจะมีวิตามินสูงมากๆเลยค่ะ ใครที่ทานข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่าเทน้ำซาวข้าวทิ้งนะคะนำมาบำรุงต้นไม้ดีกว่าค่ะ ต่อไปค่ะนมเปรี้ยวสองช้อนโต๊ะค่ะ หรือใครมีลูกแป้งลูกหมากก็ใช้ได้นะคะ ช่วยย่อยสลายอย่างดีเลยค่ะ น้ำ อี เอ็ม ก็ได้หัวเชื้อนะคะ ต่อไปค่ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวบำรุงต้นไม้พืชผักพืชไร่พืชสวนนะคะ แบบเร่งด่วนแล้วค่ะ กรอกใส่ขวดเลยหมักไว้เจ็ดวันใช้ได้ค่ะ สูตรนี้เป็นแบบเร่งด่วนนะคะใครปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวนะคะ ไม้ประดับใบไม่สวยไม่งามมาใช้น้ำชีวภาพจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ รับรองนะคะ ใบจะเขียวงามเงางามมาก แล้วช่วยฟื้นฟูดินที่เสียๆด้วยนะคะ ทำให้ดินดีร่วนซุยค่ะ เพิ่มเพิ่มธาตุสารอาหารในดินหมักไว้ในที่ร่มค่ะ สูตรนี้เจ็ดวันใช้ได้ค่ะ หรือจะให้ดีคุณผู้ชมก็หมักไปเลย สิบสี่วัน สิบห้าวันนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ ก็จะได้สองสูตรนะคะ สูตรแบบเร่งด่วนนะคะ สูตรแบบไม่เร่งด่วนค่ะ เร่งด่วนก็หมักไว้เจ็ดวัน ไม่เร่งด่วนก็สามสิบวันนะคะ ใช้ได้ คุณผู้ชมสะดวกวิธีไหนใช้ได้เลย มาดูอัตราการใช้นะคะอันนี้จะเป็นแบบไม่เร่งด่วนค่ะ คุณผู้ชมนี้หมักไว้เกินหนึ่งเดือนแล้วค่ะ กลิ่นเขาจะเหมือนไวน์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ นี้เจ็ดวันค่ะ วิธีการใช้ใช้เหมือนกันเลย เตรียมน้ำนะคะ ใส่ภาชนะ บัวรดน้ำหรือว่าถังภาชนะอะไรก็ได้ สิบลิตรนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสองช้อนค่ะ ถ้ายี่สิบลิตรก็ สี่ถึงห้าช้อนนะคะ ต้นเล็กเราก็ใช้น้อยลง ถ้าต้นใหญ่เราก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้ ได้แล้วก็นำไปบำรุงได้เลยค่ะ น้ำซาวข้าวเราสามารถใช้เพียวๆได้นะคะ ถ้าเราเก็บวันต่อวันนะคะ ต้นไม้จะโตเร็วแข็งแรงมีดอกมีผลเต็มต้นเลยค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็ใช้ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ต่อต้นต่อกระถาง ลดลงเลยไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ถ้ามีเยอะนะ พริกค่ะ ออกดอกออกผลเต็มต้นเลย น้ำซาวข้าวยังช่วยฟื้นฟูต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงนะคะ ไม่แตกยอดใบได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมต่อไปอย่าทิ้งนะ ถ้าใครหุงข้าวเยอะๆนะคะ เก็บน้ำซาวข้าวไว้บำรุงต้นไม้มีประโยชน์มากเลยค่ะ หรือจะใช้ฉีดพ่นทางใบก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะให้ดีนะ เติมผงชูรสลงไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมกับน้ำซาวข้าว ฉีดพ่นทางใบ แตกยอดใบดีมากๆ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ มาดูวิธีใช้ค่ะ หลังจากที่เราผสมจุลินทรีย์กับน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ราดลดลงดินได้เลยค่ะ จะทำให้ดินดีนะคะ ดินร่วนซุยค่ะ หลังจากดินแน่นดินแข็งนะคะ คุณผู้ชม ใช้สูตรนี้บ่อยๆเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะแตกยอดใบดีมาก ใบเขียวงามเจริญเติบโตเร็วทันใจเลยค่ะ พร้อมกับบำรุงดินให้กับเราด้วยนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เราใช้แทนสูตรเสมอสูตร สิบหก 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 นะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วใบเขียวงาม บำรุงดินค่ะ จุลินทรีย์เขาจะไปย่อยสลายดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยดินดี ต้นไม้ของเราก็จะแตกยอดใบ ต้นแข็งแรง โตไวค่ะ มีหน่อนะคะ มีใบสวยๆ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ เป็นการทำจุลินทรีย์สูตรง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเองค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ ต้นไม้จะได้แข็งแรงโตเร็วค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ